วันนี้มีงานในกรุงเทพ สองสาม งานครับ เพิ่งเสร็จจาก งานที่รับผิดชอบ ที่ต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน เสร็จงานประมาณบ่ายโมงครึ่ง ขับรถมุ่งหน้า ประตูน้ำพระอินทร์ นึกว่ารถติดอะไรครับ แต่ที่ไหนได้ มีการปิดการจราจรเพื่อซ่อมผิวถนน ช่วงนี้ เห็นทุกที่มีการซ่อมมีการสร้าง มีการปรับปรุง ไม่รู้ว่า รัฐบาลเขาไม่มีเงินจริงๆหรือไม่อย่างไร แต่ที่เห็นเนี่ยรัฐบาลเราน่าจะมีเงินนะครับ เพราะลงทุนกับสาธารณูปโภค พื้นฐานของประเทศ เพื่อให้ประชาชนสามารถที่จะใช้ ในการเดินทางและการค้าขาย ได้อย่างสะดวก รวดเร็ว มั่งคั่งและยั่งยืนตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ คลิปนี้ รถเริ่มวิ่งเร็วแล้วครับ ต้องขอยุติไว้เพียงเท่านี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ